สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวงบบูพยามันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคําพยากรณ์นในคลิปนี้ได้เพื่อนําไปปรับใช้กับ,จบัจตจำนของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน2565นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแนวโนมทิศทางเป็นเช่นไรสลับไพ่กันนะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์กดติดตามรังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงแบบการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ยูเซอบูพยาเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นชั้นไลนนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่ได้บางตําแหน่งแล้วก็ปรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนําเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ลายนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับมีความรู้สึกอย่างไรไพ่ใบแรกได้เด็กถือถ้วย1เหรียญน,นะครับ Temperance เดอะมิจิกเชนนะครับเดอะซันโอเคเรามาดูจิตใต้สำนนกกันนะครับว่ามีแนวโน้นมทิศทางเป็นเช่น่รจิตใต้สำนนกของเขาคนนั้นนะครับพไพ่ใบแรกได้ไพ่เก้าถ้วยสี่มาไอ้สี่ถ้วยนะครับ The Moon. รเดอะมูนวงล้อแห่งโชคลาภไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ ได้ออปเปนทักข e นะครับอิทธิพลใต้สำหรับได้เด็กถือเหรียญมีไพ่เสียอยู่แค่2ใบนะครับนอกนั้นถือว่าไพ่ดีหมดเลยนะแสดงว่าชาวสิงห์ลนะักษณะสิงค์ค่อนข้างมีสิ่งที่ดีขึ้นนะครับสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่จะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรลเนาะไพ่แรกของเขาคนนั้นนะครับได้ไพ่เดอะแชมเปี้ เดอะเทมเพรสเนี่ยแปลว่าเขากาลังสมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกสนหรับตัวเขาอยู่หรือมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสในเรื่องของการปรับความเข้าใจกันใครที่เคยมีปัญหาใครเคยมีอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ลงตัวในอดีตอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นจมนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่ถูกเติมเต็มหรือมีความรู้สึกที่เหมือนแบบไม่ได้รับ ความยุติธรรมนะครับหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่แบบอยากให้เขาปรับแต่เขาปรับไม่ได้สักทีเนี่ยมันเป็นโอกาสมันเป็นจังหวะที่คุณกับเขาอะสามารถที่จะมีการปรับมีการเรียนรู้กันมากขึ้นเข้าใจกันได้มากขึ้นและยังเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าคุณกับเขาอะสามารถที่จะคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้รวมไปถึงการกลับมาของคู่ของคนรักที่เขาอยากจะรีเทิร์นกลับไปหาคุณอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ อิทธิพลของไพ่ temperance เนี่ยมาพร้อมกับไพ่ the magician ด้วย the magician กับ temperance เนี่ยเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขปัญหาการปรับการเรียนรู้การเข้าใจกันนะครับเพราะว่าไพ่ the magician คือไพ่ของการที่ตัวคุณเองกับคู่ของคนรักเนี่ยเหมือนกับเขาค่อนข้างที่อยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง บางในเรื่องของความสัมพันธ์ให้เกิดความสมดุลที่สุดเพราะไพ่เดอะแทมพพรนส์คือไพ่อของความสมดุลหรือบางทีเขากําลังทาสมดุลในเรื่องของภาวะอารมณ์ A om, ความรู้สึกที่อยากจะเติมเต็มให้กับตัวคุณมากขึ้นก็ได้เช่นกันเดอะเมจิเชียนเนี่ยแปลว่าการแก้ไขปัญหาหมายถึงสเสน่ห์ในการดึงดูดหมายถึงการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อเหมือนแบบเป็นการแก้ไขปัญหาให้เกิดการพัฒนาต่อยอดไปแนวโนมทิศทางที่ดี อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันแบบเคยมีปัญหามันก็จะค่อยๆแบบกลับมานะครับมาเป็นในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้ประมาณนี้นั่นเองอิทธิพลใต้สําหรับเนี่ยได้ใหนเน้เด็กถือเหรียญเนาะเด็กถือเหรียญเนี่ยอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินราศีพฤกษ์ศพกันมังกรแล้วก็มีราศีธาตุน้านะครับราศีกรกฎพิจิกมีนดังนั้นเนี่ยชาวสิงลัคนณะสิงอาจจะดิวอยู่กับ2องธาตุนี้โดยเฉพาะ วัยเด็กกว่าคุณนั่นเองนะครับเอาอัศวินอ่าไม่ใช่เอาเด็กถือเหรียญก่อนเด็กถือเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณกับเขาเนี่ยนะครับอาจจะดําเนินความรักความสัมพันธ์มาหน้ถึงจุดหนึ่งแต่ตอนนี้เหมือนเขากําลังจะค่อยๆฟื้นฟูตัวเองมากขึ้นหรือค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกับโมเมนต์ความรู้สึกดีๆอยากจะมีการเติมเต็มอยากจะมีการเรียนรูอ้อยากจะมีการปรับ ในเรื่องของรูปแบบความรักความสัมพันธ์ให้มากขึ้นตอนนี้เขาอาจจะต้องการให้คุณนะ่ะมีการเติมเต็มมีพลังงานในด้านบวกหรือเป็นอะไรที่เหมือนกับการสดใสาการล่าเริงอ่ะนะครับกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอยากจะย้อนบันวานให้ไปสิ่งต่างๆที่อาจจะเป็นสิ่งดีๆในอดีตหรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆตรงนั้นเนะ่ย เขาอยากจะกลับไปแล้วก็อยากจะไปมีสิ่งดีๆโมเมนต์ดีๆสิ่งเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกว่าเขาอยากจะเมมโมรีสำหรับตัวคุณนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มากขึ้นเป็นการปรับการเข้าใจความสมดุลกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดโมเมนต์ดีๆอะไรที่มันเป็น p o s สิทีฟเนาะเป็นในเรื่องของมุมบวกอะ่ะ เขาอาจจะพยายามมองคุณพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามเรียนรู้พยายามปรับพยายามอยากให้คุณมีความสดใสมีความล่าเริงมีความปิติยินดีกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความผาสุกมากขึ้นเขาอาจจะพยายามอยากจะให้คุณไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปทํากิจกรรมใดๆที่มันเกิดความรู้สึกเหมือนกับการผูกสัมพันธ์ธรรมตีการเข้าใจการ อะไรที่มันเป็นโมเมนต์ดีๆระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่ยอยากจะบอกว่าทุกสิ่งกับสิ่งที่เขากําลังทําเนี่ยอยากจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสมดุลนะครับแล้วก็บาลานซ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดความสุขมากที่สุดเนาะอิทธิพลของไพ่นะครับถึงแม้ว่าตอนเนี้ย เขาอาจจะอยากมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเขาแต่มันก็ยังมีความรู้สึกบ้างในเรื่องของเนกาทีฟนิดหนึ่งเพราะไม่มีไพ่ e เดมูนนะ mm hmm. เขามีความรู้สึกกลัวบางสิ่งบางอย่างในสัญชาตญาณของเขาอยู่อิทธิพลของไพ่ e เดมูลเนี่ยคือมันเป็นความวิตกความกังวลความคิดมากแหละเพราะว่าสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณเป็นสิ่งที่อยากจะมีกิจกรรมร่วมกันกับคุณเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะมีความรู้สึกแบบที่เขาต้องการสิ่งที่เขาอยากจะให้คุณเป็นไหมหรือเขาอาจจะมีความรู้สึกมีความกดดันในเรื่องของภาวะอารมณ์มีความรู้สึกมีการแบบกลัวว่าคุณจะมีการเปรียบเทียบนะครับหรืออาจจะมีการยึดติดอะไรบางสิ่งบางอย่างในอดีตนะบางทีเขาก็มีความรู้สึกที่แบบมีความกลัวมีความน้อยในบางครั้งเหมือนกันเนาะเพราะว่าบางทีอะ เขาก็ปรารถนาที่อยากจะมีสิ่งดีๆให้กับคุณนะแต่ว่าบางทีการแสดงออกของคุณมันอาจจะรู้สึกเหมือนแบบส่วนทางกับเขาแหละเอาง่ายๆมันเลยทำให้เขาอาจจะมีความไม่ตกกังวลอยู่บ้างพอสมควรหรือบางทีเขาอาจจะ,ะเผชิญกับความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้แบบ คุณกับเขาอะมีช่องว่างระหว่างกันเขาเลยอยากจะพยายามเติมเต็มภาวะอารมณ์ความรู้สึกอย่างที่บอกไปข้างต้นก็ได้เพราะตอนนี้เขารู้สึกกลัวเขารู้สึกไม่มั่นใจเขารู้สึกเหมือนแบบอยากจะกระชับความสัมพันธ์มากขึ้นเพราะตอนนี้คุณกับเขาค่อนข้างห่างเหินกันเขาเลยรู้สึกแบบ <S <S อยากจะกระชับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาให้มากขึ้นกว่านี้แต่เขาก็กําลังปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดนะครับกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆเหมือนกันนะ มันมีไพ่นอัลเพนทาเคิลแนวอัลเพนทาเคิลเนี่ยคือเขากําลังมีการเรียนรู้กําลังปรับกําลังเข้าใจกับรูปแบบความรักความสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้นหรือเขากําลังแบบคาว่าหยุดนิ่งรอคอยกําลังที่จะทําแบบนในเรื่องของความสุขความสมหวังบางสิ่งบางอย่างให้เกิด อะไรที่มันเป็นรูปธรรมและชัดเจนที่สุดมากขึ้นตอนนี้เขากําลังเยียวยาตัวเองกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขากําลังกังวลและก็กลัวอยู่มีไพ่9ก้าถ้วยเกิดขึ้นเก้าเหรียญกับ9ก้าถ้วยเนี่ยมีความเหมือนและความต่างกันนิดหนึ่ง9ก้าถ้วยคือความรู้สึกเพียงพอรู้สึกเต็มรู้สึกว่าโอเคนะตอนนี้ก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดไพ่เก้าเหรียญก็คือมีความรู้สึกที่แบบปริกิเวก รู้สึกว่าเหมือนแบบเขาต้องการที่จะแบบเรียนรู้ตกผลึกและเข้าใจแล้วก็แบบพยายามที่อยากจะมีโลกส่วนตัวบ้างในบางครั้งบางโอกาสนะครับแต่เขาก็กลัวที่คุณจะไม่เข้าใจเขานั่นแหละประมาณนั้นเขาเลยเหมือนแบบมีอารมณ์มีความรู้สึกที่เหมือนกล้ากล้ากลัวกลัวที่อยากจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างบางทีอ,อาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการที่อยากจะ มีเขาอยู่ในชีวิตหรือต้องการคำตอบใดๆที่อยากจะให้เขามาตอบโจทย์ p r e ช่นให้กับตัวคุณมากขึ้นแต่บางทีเขาอาจจะรู้สึกเหมือนแบบเขามีโลกส่วนตัวนะครับจากไพ่ก้าเรียนไงเขาอาจจะดูนิ่งดูเงียบดูหายไปหรือไม่ตอบโจทย์กับคุณมันทําให้อารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะดูเหมือนแบบเขาไม่รักเราเหรอเขามีคนอื่นเหรอเขาคุยกับใครเขาทําไมเงียบไปอะไรประมาณเนี้ยมันมีในเรื่องของภาวะความรู้สึกที่มันเป็น การคิดมากของแต่ละบุคคลที่มันดูเหมือนไม่ชัดเจนก็ได้เช่นกันนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็อยากอย,ากอยากอยู่คนเดียวอยากจะมีอะไรที่มันเป็นโลกส่วนตัวสลหรับตัวเขาเองด้วยแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันจริงๆเขากับคุณะนะครับก็อยากจะเต็มๆพลังงานในด้านบวกให้กับกันและกันไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเนี่ยคือเขาก็อยากจะได้รับในสิ่งที่แบบอยากจะให้คุณเข้าใจอยากจะให้คุณน่ะพยายามเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับเขาเหมือนกันแต่บางทีอาจจะมีคอมเมนต์ว่าหนูผมก็ให้เขามากจนไม่รู้จะให้ยังไงแล้วนะครับแต่มันอาจจะเป็นความเข้าใจก็ได้ถ้าคุณเติมเต็มเขาทุกอย่างแล้วแต่บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ เขาอ,อาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเข้าใจเขาเพราะอาจจะมีลักษณะที่อาจจะแบบเคมีไม่เข้ากันหรือเป็นอะไรที่เหมือนแบบไม่ได้ยอมรับกันและกันสัะทั้งหมดนะครับมันเลยมีช่องว่างที่อยากจะเหมือนแบบอยากจะเติมเต็มอยากจะต้องมีโอกาสของการได้รับอะไรประมาณนี้อยากได้รับการเติมเตมอยากได้รับการเอาใจใส่อยากมีความรู้สึกที่เกิดความมั่นคงพูดง่ายๆคือมันมีโอกาสที่คุณ าบางทีอาจจะมีคอมมิตกันก็ได้นะเพราะว่าหนึ่งเหรียญมันก็คือการได้รับโอกาสกับความมั่นคงมันก็เหมือนกับเป็นคอมมิตแหละประมาณนั้นนะครับเขาอาจจะต้องการคอมมิตหรืออาจจะเป็นไพ่สลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่อยากจะต้องการคอมมิตก็ได้เช่นกันนะครับมันก็อาจจะเป็นความรู้สึกที่อยากจะมีความมั่นใจเพราะตอนนี้มันเกิดไพ่ของความระแวงไงก็เลยอยากจะได้ความมั่นคงอยากได้ความมั่นใจอยากจะไปต่อแหละประมาณนั้นนะครับ โอกาสที่คุณจะได้คือวงล้อแห่งโชคลาภมันมีโอกาสมันมีสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับนะครับมันมีโอกาสของวัฏจักรของการหมุนเวียนการกลับเข้ามาสู่วันลุปของความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความสุขความผาสุขนะครับไพ่แบบนี้คือวงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยนะครับโดยเหรียญตรงนี้มันก็คือเหรียญตรงนี้แหละเพนทาเคิลตรงนี้แล้วล้อมรอบไปด้วยเขาเรียกว่าเป็นฤดูการ หรือมันเป็นอะไรที่มันเป็นธาตุทั้งสีครบธาตุเลยที่มันหมุนวนอยู่มันแปลว่าโอกาสที่คุณจะได้รับนะครับมันจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือมันเป็นโอกาสใดๆที่ทําให้ตัวคุณมีภาวะของอารมณ์ความรู้สึกหรือในเรื่องของความเบิกบานมีความรู้สึกอบอุ่นในจิตใจมันมีไพ่เด็ดซันมาเด็ดซันมันคือชัยชนะมันหมายถึงการเริ่มต้นที่ดีมันหมายถึงแบบ อะไรที่มันเป็นความอุดมสมบูรณ์มันเป็นอะไรที่มันเป็นความรู้สึกของความแฮปปี้ระหว่างกันและกันนะครับเดซดสันมันหมายถึงการเริ่มต้นก็ได้อย่างที่บอกไปหรือมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่มีความหวังใหม่ที่ดีขึ้นนะครับและโอกาสที่คุณจะได้รับคุณต้องการคอมมิตคุณต้องการการามั่นหมายคุณต้องการอะไรสิ่งเหล่านี้ มันมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาหรือคุณต้องการความชัดเจนคุณก็จะได้ความชัดเจนจากเขาแบบนี้เป็นตน้นดังนั้นเนี่ยคือบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบดีนะครับเราก็สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังของการลงตัวแต่ถ้าเกิดเขารู้สึกนิ่งไปเขารู้สึกเหมือนแบบมีคอมฟอร์ทโซนของตัวเองมากขึ้นนะนะครับจากเก้าเหรียญเนี่ยหรือให้นายออ c คัเนี่ยมันแปลว่า คุณก็พยายามใช้เวลากับการหยุดนิ่งการบริหารเสน่ห์การบริหารในเรื่องของอาการจัดสรรเวลากับการครบเขาการเจอเขาหรือเป็นอะไรที่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วคุณกับเขาจะยังมีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวหรือบางทีคุณก็ต้องพยายามเข้าใจเรียนรูป้ปรับรูปแบบกับความรักความสัมพันธ์ทําให้มันเกิดในลักษณะของการตอบโจทย์ของ Passion, แพช่ชั่นระหว่างกันและกันให้เกิดความสุขความสมหวังให้ได้มากที่สุดประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดใครที่กําลังมีปัญหาใครที่กําลังมีความรู้สึกที่มันไม่ชัดเจนจากไพ่เดมูลก็พยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกแล้วแก้ไขไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วคุณจะหลุดพ้นทาให้คุณสามารถที่จะเข้าเข้าใกล้ความสําเร็จกับควรักคู่ของได้มากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก,ก,กดติดตามกำลังใจกับช่องบูพยาด้วยนะครับขอบคุณครับ